ระนาดเอก ระนาดเอกเป็นเครื่องตีชนิดหนึ่งที่วิวัฒนาการมาจากกรับ มีไม้ที่ใช้ในการบรรเลงสองชนิด หนึ่ง ไม้นวม ใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์ไม้นวมและวงมโหรี สอง ไม้แข็ง ใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์ไม้แข็ง ระนาดเอกมีลูกระนาด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ลูก ทำจากไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้ชิงชัน ไม้ประดู่ ตัวอย่างการบรรเลง การกรอ การกวาด การบรรเลงเก็บ ตัวอย่างบทเพลง